ายน 2566
สนับสนุนโดย Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200% ต่อขวด
อยู่ด้วยกันต่อนะคะใน TNN News ข่าวเช้าค่ะช่วงนี้มาติดตามเรื่องของสภาพอากาศนะคะนอกจากที่ไทยเราแล้วเนี่ยนะคะต่างประเทศก็ร้อนจัดเช่นเดียวกันอย่างที่อินเดียเนี่ยมีรายงานว่าร้อนจัดขณะที่ว่ามีคนเกิดภาวะลมแดดหรือว่า heat stroke เนี่ยแล้วเสียชีวิตไปถึง
ครับ
11 คนนะคะ
อืม
ก็มีรายงานมาจากการที่ทางด้านของประชาชนจำนวนมากเลยค่ะเขาไปรวมตัวกันนะคะรวมถึงหลายคนเนี่ยเขาก็มีวิธีในการคลายร้อนกันด้วยนะคะมาติดตามกันค่ะ สำหรับที่ประเทศอินเดียตอนนี้นะคะหลายเมืองเนี่ยเขาพยายามที่จะหาวิธีในการรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในวันจันทร์ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีรายงานของผู้เสียชีวิตจากโรคลมแดดหรือ heat stroke 11 คนค่ะจากเหตุการณ์ที่มีประชาชนเนี่ยประมาณ 1 ล้านคนรอนานหลายชั่วโมงเพื่อเข้าร่วมพิธีมอบเหรียญรางวัลกลางแจ้งที่มีรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนจัดขึ้นในพื้นที่ใกล้เมืองมุมไบท่ามกลางอุณหภูมิที่พุ่งสูงเกือบ 38 องศาเซลเซียสมีผู้ป่วยถึง 300 คนในจำนวนนี้เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประมาณ 50 คนค่ะ สำหรับการจัดงานครั้งนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลหลายคนเข้าร่วมด้วยรวมถึงอามิต ชารัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งหลังเกิดเหตุทางสำนักงานของเอกนาถชินมุขมนตรีของรัฐมหาราษฎระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าแล้วก็น่ากังวลนะคะให้คำมั่นว่าจะจ่ายเงินชดเชยให้กับญาติของผู้เสียชีวิตด้วย ขณะที่อีกทางหนึ่งค่ะหนังสือพิมพ์ Indian Express รายงานอ้างข้อมูลจากพรรคภาราติยะชนะตะซึ่งเป็นพรรครัฐบาลอินเดียระบุว่ามีประชาชนเข้าร่วมพิธีประมาณ 1 ล้านคน โดยพรรคคองเกรสซึ่งเป็นฝ่ายค้านนะคะก็กล่าวหารัฐบาลประมาทเลินเล่อควรจะถูกตั้งข้อหาทางอาญาค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาแนะนำให้ประชาชนตอนนี้ต้องพักอยู่แต่ในบ้านหรือในที่ร่มหลังจากที่อุณหภูมิพุ่งสูงในหลายพื้นที่ของอินเดียทางการได้ประกาศเตือนคลื่นความร้อนในหลายพื้นที่นะคะอย่างรัฐปัญจาบหรยานารัฐจันทีคร นิวเดลีรัฐพิหารเบงกอลตะวันตกสิกขิมโอดิสาและอานธรประเทศนะคะโดยพบว่าบางเมืองอุณหภูมิในเวลากลางวันเนี่ยทะลุ 40 องศาเซลเซียสติดต่อกันหลายวันซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 5 องศาเซลเซียสจากค่าเฉลี่ยปกติในช่วงฤดูร้อนนะคะแล้วก็มารวมตัวกันเยอะนับล้านคนแบบนี้ก็เสี่ยงที่จะทำให้มีคนเกิดภาวะลมแดดหรือว่า heat stroke กันมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ จากทางอินเดียนะครับไปที่ทางกรุงคาทูมนะครับที่ทางซูดานก็เกิดเรื่องใหญ่กันนะครับที่สื่อต่างๆเนี่ยพยายามที่จะรายงานเพราะว่าเกิดการสู้รบกันกลางเมืองนะครับเข้าสู่วันที่3เนี่ยนะฮะก็หลักๆแล้วเนี่ยเป็น
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการตกลงกันไม่ได้นะครับของทางกองกำลัง RSF นะครับกับกองทัพของทางซูดานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นกลุ่มทหาร2กลุ่มนะครับที่ทำการรัฐประหารมาตั้งแต่ช่วงของเดือนตุลาคมปี 2021 แนวทางเขาไม่เหมือนกันฮะแล้วก็ทางกลุ่มกองกำลัง RSF เนี่ยมีการวางกำลังไว้ตามทั่วเมืองต่างๆเนี่ยนะครับขณะที่ทางกองทัพของทางซูดานเองเนี่ยก็มองว่าตรงจุดนี้เนี่ยไม่เหมาะสมก็เลยเกิดการปะทะกันเข้าสู่วันที่3ล่าสุดเนี่ยนะครับเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเรสแล้วก็สหภาพยุโรปได้ออกมาเรียกร้องให้ยุติความขัดแย้งหยุดยิงทันทีในซูดานพร้อมฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยครับ อันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า UN ออกมาประณามอย่างรุนแรงต่อการสู้รบกันในซูดานพร้อมเรียกร้องให้บรรดาผู้นำของกองทัพซูดานและกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือว่า RSF ซึ่งเป็นกองกำลังรบที่ไม่ได้สังกัดกองทัพซูดานหยุดความเป็นปรปักษ์กันทันทีรวมทั้งฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยและเริ่มต้นการเจรจาเพื่อแก้วิกฤตความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เลขาธิการสหประชาชาติกล่าวว่าขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่มีอิทธิพลเหนือสถานการณ์ใช้อิทธิพลนั้นเพื่อก่อให้เกิดสันติภาพสนับสนุนความพยายามในการยุติความรุนแรงฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยและกลับสู่เส้นทางแห่งการถ่ายโอนอำนาจรวมถึงแก้ไขสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในซูดานที่กำลังเข้าสู่ขั้นหายนะ ขณะที่ทางเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำสหประชาชาติบาบาร่าวูดวาร์ดบอกว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้ประชุมลับกันในบ่ายวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อสรุปสถานการณ์ในซูดานนะครับพร้อมกับแสดงความผิดหวังหลังการเจรจามานานหลายเดือนแต่ว่ามีความคืบหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไปในการถ่ายโอนอำนาจซึ่งเป็นความก้าวหน้าที่เปราะบางครับ ด้านนาบิรา มาสรารีโฆษกคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปบอกว่าสหภาพยุโรปหรือว่า EU ขอเรียกร้องให้หยุดความเป็นศัตรูและลดความตึงเครียดของสถานการณ์ปัจจุบันในซูดานพร้อมกับเรียกร้องให้เคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและปกป้องพลเมืองด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ จากความขัดแย้งในซูดานนะคะมาติดตามการประชุมที่สำคัญของโลกนะคะสำหรับรัฐมนตรีต่างประเทศในกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำทั้ง7ประเทศหรือว่า G7 ค่ะที่ปีนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาเป็นเจ้าภาพนะคะเป็นการประชุมวันที่2แล้วแน่นอนว่าการหารือเนี่ยเป็นไปในหลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนรวมไปถึงการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและจีนค่ะที่มีอิทธิพลมากขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะ ประเด็นหัวข้อเหล่านี้นะคะก็เป็นหัวข้อสำหรับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7ชาติหรือ G7 ในการประชุมวันที่2ค่ะจัดขึ้นที่เมืองคารุอิซาวะทางตอนกลางของญี่ปุ่น คาดว่าหนึ่งในหัวข้อหลักของการหารือนะคะก็คือสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธ์กับประเทศกำลังพัฒนาในกลุ่มประเทศซีกโลกใต้หรือ Global South รวมถึงกรณีที่จีนกำลังมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยนายโยชิมาสะ ฮายาชิรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมตลอดทั้ง3วันคาดหวังว่าการประชุมเวทีนี้จะส่งสารที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสำคัญของการรักษากฎระเบียบระหว่างประเทศโดยเห็นว่าสถานการณ์ในไต้หวันยังคงเป็นหัวข้อสำคัญในการประชุมเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเกี่ยวข้องกับไต้หวันค่ะ สำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าระหว่างงานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำวันที่ 16 เมษายนรัฐมนตรีต่างประเทศในกลุ่ม G7 เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องมีเอกภาพในการจัดการกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก รวมทั้งความเคลื่อนไหวทางการเมืองของจีนและประเด็นที่เกาหลีเหนือยังคงพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และทดสอบขีปนาวุธ โดยกลุ่ม G7 ประกอบด้วยอังกฤษ แคนาดา เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น สหรัฐ และสหภาพยุโรปค่ะ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สำคัญนะคะของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียพร้อมด้วยพลเอกเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมให้การต้อนรับพลเอกหลี่ฉางฟูนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนที่ทำเนียบเครมลินในกรุงมอสโก โดยผู้นำรัสเซียได้กล่าวชื่นชมความร่วมมือระหว่างกองทัพรัสเซียกับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ในมิติที่สำคัญทั้งในด้านของการแลกเปลี่ยนข้อมูลการฝึกซ้อมรบร่วมกันซึ่งเกิดขึ้นอย่างเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอในภูมิภาคตะวันออกไกลนะคะซึ่งเป็นการฝึกซ้อมทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ ขณะที่ทางพลเอกหลี่ค่ะก็แสดงความเห็นด้วยกับการยกระดับความร่วมมือทางทหารกับรัฐบาลมอสโกสำหรับการเยือนรัสเซียของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจีนนะคะก็นับเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยค่ะหลังจากที่รับตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งทางพลเอกหลี่เนี่ยก็มีชื่ออยู่ในบัญชีดำของการคว่ำบาตรของทางกระทรวงต่างประเทศสหรัฐที่ประกาศไปเมื่อปี 2561 ด้วยค่ะ
พูดถึงเรื่องของสถานการณ์รัสเซียยูเครนกันบ้างเรื่องของการส่งออกธัญพืชของทางยูเครนที่อัดอั้นมานานเพราะว่าเนื่องจากว่าทางรัสเซียก็มีการปิดทะเลดำแต่ว่าหลังจากที่มีการตกลงกันได้ก็มีการผ่อนคลายแล้วก็ส่งออกธัญพืชได้นั่นเองปัญหาที่ตามมาคือว่าอะไรพอธัญพืชที่ค้างอยู่นานเนี่ยนะครับส่งออกไปเนี่ยนะฮะทำให้ปริมาณผลผลิตมีจำนวนค่อนข้างมากอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับราคาเขาเนี่ยของทางยูเครนก็จะถูกกว่าทางธัญพืชที่ถูกผลิตในฝากฝั่งของทางยุโรปเองอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะครับทำให้ราคาสินค้าการเกษตรอย่างธัญพืชเนี่ยตกต่ำนะครับโดยเฉพาะในทั้งโปแลนด์ฮังการีรวมทั้งสโลวาเกียด้วยเช่นกันก็ทำให้เกษตรกรในประเทศของเขาเนี่ยได้รับความเดือดร้อนทำให้ล่าสุดเนี่ยนะครับทางโปแลนด์ฮังการีแล้วก็สโลวาเกียก็ยุตินะครับห้ามการนำเข้าตัวของธัญพืชจากทางยูเครนนั่นเองครับ ปัญหาการส่งออกธัญพืชของยูเครนเริ่มที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า EU มากขึ้นหลังจากพบว่ากลุ่มเกษตรกรในหลายประเทศได้รับผลกระทบจากธัญพืชของยูเครนล่าสุดแซนดอร์ฟาคัสรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของฮังการีแถลงครับว่าฮังการีอาจจะขยายคำสั่งห้ามนำเข้าธัญพืชของยูเครนเกินกำหนดเส้นตายเดิมก็คือวันที่ 30 มิถุนายนหาก EU ไม่ดำเนินมาตรการอย่างเพียงพอในการปกป้องเกษตรกรฮังการีในประเทศดังนั้นรัฐบาลจะต้องปกป้องผู้ผลิตทางการเกษตรชาวฮังการีด้วยต้นทุนทั้งหมดก่อนนะครับ ทั้งนี้โปแลนด์และฮังการีประกาศคำสั่งห้ามนำเข้าธัญพืชและอาหารอื่นๆจากยูเครนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะคุ้มครองภาคการเกษตรในท้องถิ่นก็ส่งผลให้คณะผู้บริหารของ EU ออกมาตำหนิครับว่าการกระทำของสองประเทศดังกล่าวเป็นการละเมิดนโยบายการค้าของ EU ทำให้รัฐบาลโปแลนด์และฮังการีต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันขณะที่เกษตรกรท้องถิ่นระบุว่าธัญพืชของยูเครนเนี่ยนะครับทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำและปริมาณการขายก็ลดลงด้วยเช่นกัน โดยที่ผ่านมาสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ทำให้ท่าเรือในทะเลดำหลายแห่งถูกปิดและเกิดปัญหาคอขวดด้านโลจิสติกส์ส่วนธัญพืชของยูเครนที่ติดค้างก็มีปริมาณมากครับรวมทั้งมีราคาถูกกว่าที่ผลิตในสหภาพยุโรปโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศยุโรปกลางนั่นเอง ขณะที่ทางสโลวาเกียครับซามูเอลวาวคามรัฐมนตรีเกษตรแถลงล่าสุดครับว่ารัฐบาลสโลวาเกียสั่งห้ามการนำเข้าธัญพืชและผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรอื่นๆจากยูเครนเช่นกันครับแต่จะยังคงเปิดพรมแดนเพื่อเป็นทางผ่านให้ขนส่งไปสู่ตลาดที่3ได้ โดยมาตรการเข้มงวดในการห้ามนำเข้าธัญพืชที่โปแลนด์กำหนดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นำไปสู่คำสั่งห้ามของสโลวาเกีย พร้อมระบุครับว่าสโลวาเกียกำลังผลักดันการกำหนดกลไกของยุโรปในการซื้อผลิตภัณฑ์ของยูเครนและส่งสินค้าออกไปนอกสหภาพยุโรป โดยก่อนหน้านี้สโลวาเกียห้ามการจำหน่ายธัญพืชของยูเครนไปส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการตรวจพบสารกำจัดศัตรูพืชในปริมาณสูงกว่าที่อนุญาตในการขนส่งนั่นเองนะครับ
มาติดตามกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจของทั้งจีนและสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์เนี่ยมีสัญญาณที่ส่งมาว่าเศรษฐกิจน่าจะมีการชะลอตัวเนื่องจากการส่งออกติดต่อกัน 6 เดือนเนี่ยแนวโน้มคือลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนที่จีนค่ะวันนี้ต้องจับตากันเพราะว่าจะมีการรายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งคาดการณ์กันนะคะว่าน่าจะเติบโตได้4%เป็นอานิสงส์จากการเปิดประเทศซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปตามคาดจริงนี่ก็ถือว่าขยายตัวแล้วก็มากที่สุดนะคะ ในช่วงนี้นับตั้งแต่ไตรมาสที่แรกของปี 2565 เลยด้วยค่ะ
基本上销售量在去年的5倍以上。
โดยทางจีนเองนะคะสำนักงานสถิติแห่งชาติเตรียมรายงานตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาสที่ 1 ปี 2566 นี้นะคะทั้งตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาในไทยค่ะนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจีนจะรายงานตัวเลข GDP รวมทั้งตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมยอดค้าปลีกและการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรที่แข็งแกร่ง ได้แรงหนุนจากการที่จีนเปิดประเทศหลังจากยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์นอกจากนี้ผลสำรวจนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนจะมีการขยายตัวร้อยละ 4.0 ในไตรมาสที่ 1 เมื่อเทียบกันรายปีซึ่งสูงกว่าระดับร้อยละ 2.9 ของไตรมาสที่ 4 ในปี 2565 ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจจีนมีการขยายตัวร้อยละ 4 ตามที่คาดการเอาไว้ก็จะถือเป็นการเติบโตเร็วที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 ค่ะ นอกจากต้องจับตาเศรษฐกิจของประเทศจีนแล้วนะคะมาดูที่สิงคโปร์กันบ้างค่ะตอนนี้องค์การวิสาหกิจของสิงคโปร์มีการเปิดเผยยอดส่งออกสินค้าทั่วไปที่ผลิตในประเทศยกเว้นน้ำมันเดือนมีนาคมปรับตัวลดลงร้อยละ 8.3 เมื่อเทียบกันรายปีแม้ว่าจะน้อยกว่าเดือนก่อนหน้าและน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ นักเศรษฐศาสตร์จากผลการสำรวจก็มีการคาดการณ์ว่ายอดส่งออกของเดือนมีนาคมจะลดลงร้อยละ 20.8 หลังจากที่ปรับตัวลดลงร้อยละ 15.8 ในเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับยอดส่งออกของสิงคโปร์นะคะปรับตัวลงต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเดือนที่ 6 เมื่อเทียบกันเป็นรายปีค่ะท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจหากเทียบกันเป็นรายเดือนเนี่ยยอดส่งออกเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้นร้อยละ 18.4 ดีกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มเพียงร้อยละ 1.7 ค่ะ ขณะที่กระทรวงการค้าอุตสาหกรรมของสิงคโปร์เปิดเผยก่อนหน้านี้นะคะว่า GDP ภายในประเทศขยายตัวเพียงร้อยละ 0.1 ในไตรมาส 1 ปี 2566 เมื่อเทียบกันเป็นรายปีนะคะชะลอตัวลงอย่างมากจากไตรมาสที่ 4 ปี 2565 ที่มีการขยายตัวร้อยละ 2.1 ค่ะ ข้อมูล GDP ที่อ่อนแอนี้นะคะส่งผลให้ธนาคารกลางของสิงคโปร์มีมติที่จะคงนโยบายการเงินซึ่งสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าธนาคารกลางจะเดินหน้าใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินต่อไปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่ทางจีนกันนะครับเขามีการจัดงานกวางเจาเทรดแฟร์ซึ่งเป็นงานใหญ่เป็นโอกาสทางด้านธุรกิจจัดขึ้นมาอยู่ที่กว่าประมาณ2วันโอ้โหปรากฏว่ามีคนเข้าร่วมงานนี่กว่าประมาณ 600,000 คนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ได้จัดมานานนะครับจากเรื่องของโควิด -19 ที่จีนเองเนี่ยเขาก็มีการปิดประเทศแล้วก็เพิ่งเปิดประเทศไม่นานนี้กวางเจาเทรดแฟร์เนี่ยนะครับปรากฏว่ามี คนนักธุรกิจต่างๆเนี่ยครับเดินทางเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ นักท่องเที่ยวมากกว่า 600,000 คนจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้าร่วมงาน China Import and Export Fair หรือว่ากวางเจาเทรดแฟร์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Canton Fair แล้วก็เป็นงาน trade fair ที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 133 ในเมืองกวางเจาทางตอนใต้ของจีนเป็นการจัดงานครั้งแรกนับตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 งานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมแบ่งออกเป็น 3 ช่วงครับแต่ละช่วงเนี่ยมีระยะเวลาแสดง 5 วันโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจสู่องค์กรต่างๆซึ่งหลายแห่งกำลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่และโปรโมชั่นใหม่แน่นอนครับว่างานนี้ก็ดึงดูดบริษัทต่างๆจากทั่วโลกซึ่งรวมทั้งสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้เยอรมนีฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรและอินเดีย โดยกลุ่มผู้จัดงานชาวจีนตั้งเป้าครับว่าผู้เข้าร่วมงานที่หลากหลายก็จะทำให้พวกเขามีจุดเริ่มต้นในการขยายธุรกิจระหว่างประเทศแล้วก็กลายเป็นผู้ส่งออกที่ครบวงจรเนื่องจากว่ามีบริษัทมากกว่า 5,000 บริษัทที่มีชื่อเสียงหรือว่าเทคโนโลยีระดับโลกเข้าร่วมในส่วน Export แล้วก็มีอีก 500 บริษัทชั้นนำจาก 40 ประเทศและภูมิภาคเข้าร่วมในส่วนของ Import ด้วย ในจำนวนนี้มี73%ของผู้แสดงสินค้าจากหลายประเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการ1แถบ1เส้นทางโครงการเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 ของจีนซึ่งเป็นโครงการจีนเชื่อมโลกที่มีความสำคัญนั่นเองนะครับ
ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะระหว่างสำหรับราคาผักทั้งขายส่งขายปลีกในประเทศไทยนะคะรวมถึงตั้งเป้าในเรื่องของการส่งออกผลไม้แปรรูปของไทยผลไม้สดผลไม้แปรรูปนะคะที่เชื่อว่าจะมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะทุเรียนนี้ตั้งเป้าไว้นับแสนล้านบาทเลยค่ะ
Hey, this is PJ. Give me some suggestion on Thai food in 7-Eleven. ข้าวกะเพราไก่.